ตอนนี้ผมอยู่ที่โฮสเทลคาแมโคซี่พัตตะบอง จะแวะพักที่นี่หนึ่งคืน เป็นห้องพักที่ถูกที่สุดตั้งแต่ พักมา คืนละแค่หนึ่งร้อยสี่สิบบาท แต่ว่าไม่มีแอร์นะครับ เป็นพัดลมเพดาน เป็นพัดลมเพดานแบบนี้นะครับ เป็นโฮสเทลห้องพักรวมหกเตียง แต่ตอนนี้มีแค่ผมแค่คนเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีเพื่อนนอนหรือเปล่า หรือว่าต้องนอนคนเดียว บรรยากาศก็ มันเงาเงาเศร้าๆไงไม่รู้ มันไม่คึกคื้นเหมือนที่เคยพักมา เพราะว่าที่เคยพักส่วนใหญ่แล้ว บรรยากาศมันจะคึกคัก บรรยากาศมันจะ อ่า เสียงดังวัยรุ่นฝรั่ง เต็มที่พักอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าที่นี่เป็นโฮสเทลราคาถูกมากแล้วก็ เป็นสไตล์แบบเรียบๆง่ายๆนะครับ ไม่มีบาร์ อ่า มีบาร์อยู่ชั้นล่าง บาร์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นสไตล์ สไตล์นั่งชิลเล็กๆ เป็นเหมือนบ้า อ่า เหมือนตึกหนึ่งคูหาสองชั้นอะไรประมาณนี้ครับ ชั้นบนก็ทำเป็นโฮสเทล ไว้สองห้อง ห้องละหกเตียง แล้วก็มีห้องน้ำรวม หนึ่งห้อง หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ ประหยัดไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ ยังต้องเดินทางต่อ กว่าจะถึงกรุงเทพ แล้วก็ค่าที่เราไม่คาดคิดบางอย่าง ก็คือบางทีอาจจะโดนโกงนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ มัน มันมี มันมีเข้ามาเสมอในการเดินทางครับ มันจะมีพวกเหลือบไหล อยู่ตาม อ่า ที่จุดจอดรถอะไรต่างๆนานา ตามตมอะไรพวกนี้ครับ พวกหากินเยอะครับ ก็ทำยังไงก็ได้ให้เสียน้อยที่สุด แล้วก็ทำให้เราเสียอารมณ์น้อยที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหมดอารมณ์ในการเดินทาง เดี๋ยวเราจะไม่สนุก โอเคครับ เดี๋ยวขอพักผ่อนสักสองชั่วโมง เอาแรงก่อน เดี๋ยวตอนเย็น ลงไปเดินเล่น อ่า โซนตัวเมืองพระตะบองกัน โอเคครับ ทุ่มหนึ่งจากพระตะบองนะครับ ตอนนี้ผม ออกมาหาอะไรกินสักหน่อยหนึ่ง มาดูว่าพระตะบอง มีอะไรให้กินบ้าง ข้าวแกงน่าจะมีอยู่ครับ ข้าวแกงที่นี่มีอยู่
អរេមានបុកប្រាំពីរហើយចូលថែមត្រីច្រើនមកចូលកន្លែងមកតមកយើងព្រួយថា
นี่น่ากินเนี่ย
បានកន្លះគីឡូជាងឡើយអូ
อันนี้คืออะไร
ឆាមាន់អូជួយឲ្យចាប់ឆាយហ៎ អាចច្រកត្រីម្ដងតិច តែឡើងបែម៉ឺនប្រាំ គល់ម៉ឺនពីរ មកចិត្តបុកគាត់ដែរ
ที่นี่เขาที่ตักราดนะครับ
ឡើងយកណា
เดี๋ยวพี่นาดูก่อน อันนี้เป็นขนมหวาน อันนี้คนลุมล้อมเยอะมาดูหน่อย
ពីរ ពីរនិងបី មកទៅ
<laughs> คือผัดถั่วงอก
อันนี้โอเคโอเคมาที่เลย เดี๋ยวน้องมาท้องกันมวยมา
เขาจะเอาทุกอย่างใส่ถุงนะครับ ผมจะกินยังไง อืม พูดไทยได้ไหมครับ
ได้ครับไม่เป็นไรไม่ต้องจะพูดอะไรครับ
<laughs> ผมไม่มี
มาเที่ยวใช่ไหม
มาเที่ยวเหรอ
แต่ตอนนี้มากี่คนนี่มาถึงบัดบองนี่
มีคนเดียว
ก็คนเดียว
ครับ
อ๋อโอเคก็เอ่อ อยู่จังหวัดบัดบองนี่ก็กี่วันก็กลับนี่
วันเดียวครับ
วันเดียวก็พรุ่งนี้กลับแล้วเนี่ย
เป็นอันนี้ผมแวะพักเฉยๆไปปอยเป็ด
อ๋อพักเฉยๆนี่ ไปเป็ดพรุ่งนี้เนี่ย
อ่า
อ๋อโอเค อยู่จังหวัดอะไรเมืองไทย
เมืองไทยอยู่กระบี่ครับ
อยู่กระบี่
ครับ กำลังมองหาของกิน
เออหาของกิน
ไม่รู้จะกินอะไรดี
<laughs> ชอบอะไรก็
ที่นี่เขาไม่เขาเขามีตักใส่ใส่ข้าวใส่ถ้วยไหม
เออก็บอกไปก็ก็ใส่ไฮไลท์นะ
เออ
ก็
ผมได้หาที่นั่งกินแถวเนี้ยครับ
อ๋อหาหนังกินนะ
<laughs>
โอเคก็ไม่มีอันนี้ก็ก็เอาเอากองกองไป
อันนี้ส่วนใหญ่เขาพากลับบ้านเนาะ
โอเคพากลับบ้าน ไปก่อนนะครับ
อ๋อครับ อ่ะเงินใคร ฮัลโหล <laughs>
មានសពអត់អី
เออไม่รู้จะสั่งยังไงดี <laughs>
នេះណូនណា
อันนี้ใบอันนี้ใบ น้ำมันใบก้อนตำตะกร้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจะไทย
พูดไทยได้
เอาคนแม่
<laughs>
Cambodia
เอาคุณกัมพูเดีย อืม
យកនេះយកនេះគឺ បីពាន់យកនេះពីរពាន់
เกี่ยวนี่มัน
อันนี้ข้าวเปล่าใช่ไหมฮะข้าว
អូយ៉ា ចេតនា អី
យក ពីគូ ទៀតហើយ ចេះនិយាយ មួយគាត់តិច
អូ គឺបាច់យក យកនេះបីពាន់ អត់ អី
គេលោក ខ្ញុំ អត់នៅ និយាយអត់
ทักทายกล้องหน่อย โอเค
ใจใจไทยย้อนไทย
<laughs> ชื่ออะไรครับ My name is
My name is my ស្រីលៀប
from พัตบอง
បាត់ដំបង
<laughs>
អីយកស្លមកជូរបីពាន់ ហើយ
អានេះ អត់យកនេះ
អត់ទេយកយកចិត្ត
ជួយជួយគ្រឿងជួយផលិត
ជូរផលិត
ลองไก่ดูครับ
ไก่
ลองไก่ชิ้นหนึ่ง
អឺសែសិបបាត
ម៉ានយាយ
សែសិបបាត
សាមសិប
សាមសិប
ហាសាមសិប ហា
សាមសិប
សាមសិប ហា
សាមសិប ค่ะយកដាក់គាត់បីពាន់
បីពាន់ប្រាំ
ចានមួយយាយអូអូស្រួលដល់ហើយចាននិយាយស្រួល
អីអីអីប្រញាប់ប្រញាប់តិចជនជាតិបរទេសហងគេមកថតសភៅអឺកម្ពុជាយើងហើយមានអ្នក ជន់ផលិតកាលមុនមានអ្នកជន់ផលិតទៅពេលឥឡូវគេខឹងផលិតកម្មឥឡូវឈប់ហើយរៀងហើយសាថាម្ហូបខ្មែរឆ្ងាញ់
អីគេ
ช่างงานอร่อยอะไร
ឆ្ងាញ់
อร่อย
อ่ะช่างงานก็อร่อย
ឆ្ងាញ់ហើយធ្វើមានអនាម័យហើយអត់កក្រិចអត់អី
<laughs> บ๊ายบายฮะ
បាយ បាយ
<laughs> บ๊ายบาย รวมแล้วเท่าไหร่ครับ
ហើយ ម៉ាត់មួយមកបានសាសងចំនួនទៀត
សាមសិប
អឺ
អឺនេះ អមក
ប្រាំមួយ ពាន់ហើយឲ្យម៉ានមិញ
ប្រាំពាន់ អូ
ឈប់ គាត់អស់ប្រាំពីរពាន់ប្រាំអូនចិតសិបហា
ហេហាសាមអីគេ ហា
បាទហើយ ប្រាំពីរពាន់ប្រាំ
ប្រាំពាន់ប្រាំ
ចិតសិបហា
ចិតសិបប្រាំ
เจ็ดสิบบาทเหรอ
ណចិតសិបបាត
โอเค
ចិតសិបហា
เจ็ดสิบห้า
ចិតសិប ហា
<laughs>
វាបាក់បបាក់ បតែ
អូនិយាយ ស្ដាប់គ្នាបានមួយខ្មែរមួយថៃចេតនាថៃជាស្ដាប់អឺអាប់ម្ភៃប្រាំមកគាត់
អាប់ម្ភៃប្រាំនោះអាប់លុយ
អ
នេះអាប់លុយនេះឈប់ខ្ញុំអាប់ឲ្យ
ធ្វើសុំរត់ទូទៅ
โอเค
អូខ
thank
ขอบคุณ
េ
you
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ខ្ញុំ បាទ
<laughs>
เจ๊ตันไปได้ไหมจ้า
โอเค
បាយ បាយ
นะครับบ๊ายบาย ตรงนี้จะเป็นไก่ย่าง ไก่ย่าง อือ อันนี้จะเป็นตลาด สวัสดีตอนเช้าจากพระตะบองนะครับ วันนี้เวลาหกโมงครึ่ง ผมนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนเมื่อคืนพลิกไปพลิกมา บรรยากาศมันวังเวง นอนโฮสเทลไม่เคยนอนคนเดียวเลย ครั้งนี้นอนโฮสเทล นอนคนเดียวครับ เดี๋ยวผมจะพาชมเมืองพระตะบองยามเช้า บ้านที่นี่ก็จะเป็นสไตล์ยุโรปนะครับ ยุโรปสมัยก่อน ถนนหนทางเขากำลังปรับปรุงใหม่นะ ขี้ฝุ่นค่อนข้างเยอะ อืม สองข้างทาง บ้านถ้าตกแต่งนะครับ โซนนี้ถ้าตกแต่งให้ดีเนี่ยผมว่าทำเป็นถนนคนเดินนี่สวยมากเลย ตึกอะไรมันคล้ายๆที่ภูเก็ตเหมือนกันนะ เป็น เป็นบ้านเก่า เป็นบ้านสไตล์ยุโรปเก่า ยังมึนๆอยู่เลยเช้า นอนไม่หลับ แถมเจ็บคอด้วยเพราะว่านั่งรถไฟมาขี้ฝุ่นก็ค่อนข้างเยอะ ผมไม่ได้ใส่แมสใส่อะไร เช้านี้เจ็บคอหน่อย ซอยค่อนข้างยาวนะ ถ้าท้องถิ่นเขาพัฒนาเป็นถนนคนเดินนี่สวยเลย แล้วก็ปรับปรุงบ้านทาสีใหม่อะไรเงี้ยครับ สวยเลย ตอนนี้กำลังปรับปรุงถนนใหม่ครับ ปรับปรุงฟุตบาทใหม่ เมืองเขากำลังปรับปรุงให้มันดีขึ้นก็มีร้านอาหารเช้าเปิดให้บริการอยู่ คนก็จะมานั่งหาอาหารเช้ากัน ตัวบ้านตัวอาคารจะ สไตล์ยุโรป เก่าๆครับ ที่ฝุ่นเยอะมาก เขากำลังปรับปรุงทำถนนนะ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะของเมืองพัตตะบอง มีคนมาเดินออกกำลังกายกันตอนเช้าๆ